นี่เป็นจักขีพยาน มือนี่ผู้ขาที่สู่ขวัญให้หลานหน่อยทั้งสอง ได้เป็นคู่หัวผัวเมียกันในมือนี้วันนี้ สองเจ้าหากันปันแตงแท่งกันปันผางลูกเด้อ ให้ได้ถึงเงินต่อยอดท่องกระบองยอดเพชรอ่า เอาลงมือดูละ นั่งดีๆเด้อมันดีปวดขามันเงา ไปนอกว่าคนได้มากนะ
จับจับ
จับจับ
แม่
สูงสูง
จะปา
ลาอุตมาสัญญาอุตมาเศรษฐาเป็นลาภากำลังเลิศประเสริฐของคุณคุณเป็นดีแต่แล้วว่าขวัญแก้วไม่ได้มาไม่ได้เข่าพญาเสนาอมาตย์ นักบาทของน้ำหน้าทั้งลูกสาวพ่อแม่เก่าแก่ของงานดีเจตนาบาสีสุขขอให้ข้าวยัง
คือจังไหน
นะ
คมสัน
ความสันกับนาง เออ สองเจ้า ให้มันแกนเด้อลูกเด้อมา ให้ห่างกับฟ้ากันเด้อลูกหลานเด้อ ทีนี้แห่ทุกทุกคนสาธุ อายันโต โพนันโต เทวา ดุลาเทวดาส่วนทุกหมู่สถิตอยู่ในแห่งห้อง จักรวาลเนาในสถานทุกเทศนานำเขตให้พนอมทั้งดอยดงและห้วยหาด ทั้งเวหนดวงบนลูกหงมนแม่นสุขตำพร้อมพำทั้งอินพรหมทั้งพญายมตนองอาจทั้งทราชตุโลกบาลผู้บริหารช่วยโลกให้หายโศกสวัสดี สัพพะนี้ ที่สุดพุทธนาคโลกน้ำนั่งน้อยเมขลาทั้งมเหสักหวนมูเส้นมาสู่ เหตุตั้งพิธี อันพุ่งขาดานี้ตกแต่งไว้ เส้นเหตุไทยสวงสวรรค์จงพลันดวนยาสา เหตุไว้นาเสด็จดวนลงมาเพียงเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะวะสิสี เทเทปพรบวรเวียนวิเศษอริเดชเดโสไสยมังคลังตาโตโลมังสุขังอวะวิวาโหตุไสยมหามงคล เออวันนี้แม่นวันนี้ วันนี้เตอามุตตะโส ตกใบนี้แม่นตกไม่กันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วขุนนางขุนแต่งแล้วจังได้แต่งผ้าขวานอยู่สนร้อนสลายมีตั้งไฟผูกแขนแหวนใส่ก้อยมัดน้อยซอยสังงานอาหารละเยมา ละปอมสู่อันมีตั้งผู้พันและมาเกตก็วางหีบเดาดามาลาหอมหงเฮา เรากองแก้วใส่ผ้าขู่หันชวนกันมามวนเต่าเขาต้มกล้วยและใบสีมีตั้งไข่หน่วยดีเกี้ยงกอดพระยอดไทยทศพูนกะยันองค์ลงมาแต่เวียงฟ้าขวดแกงนาทักคือสุสี คุณพันสมสีงามสภา ท่านถึงมีพระราชอาญาของสิทธิ์ไทยบอนเวนวิเศษ อานิเดชเดโสไสยตุพังไสยมังคัง ดังนี้เป็นเขาป่ากดเขาเป็นปีสำเร็จไสยโสประกอบโต เป็นเมียงมีอควรต่ำสมควรโบหานเต้าไว้ หันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาขันสมาสูงตาเจ้าโคตรโคตรเอาไว้เงินขาวลูกสาวโคกลูกสาวกลางและลูกสาวลา เออผู้นั้นขาดท่ามากบ่อยากแค้นที่คุณแป้งดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตายายฝนห้วยห้ำปีไม้ฟ้าห้ำห้องเรียนสามฝูงบ่าวห้ามมาโฮมนางงามขากวงบ่ให้ห่างเป็นสองพอเป็นดองฮักยิง ลูกแก้วกิ่งยังผสมคงวงสาหตายายเลี้ยงผู้เจ้าหูแล้วให้จัดแจงคุณแปงแพงคำหักลูกแก้วพอไม่ตกแต่งแล้วจังย่อมา มีตั้งอำผ้าหอมห่วงเฮาเพียงฮักเจ้าเหลือหลายทั้งตายายพ่อแม่ เฒ่าแก่และสาวบ่าวลงห้ามมาซอยยอผ้าขวนเวียงหัวเจ้าอยู่ที่เรียนเมืองกะยอ ผ้าขวนเวียงซ้ายเจ้าอยู่ที่เวียนเวียงซ้ายและเวียงขวานั่นแม่นไส้สงแก่เรา คงผู้เฒ่าคอยให้นั่งทั้งบนมาเน ข่อยจะเชิญเอาขวัญเจ้ามาอยู่เนี่ยมาอยู่เสียในที่ข่อยจะเชิญเอาขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมคู่พร้อมทั้งขวัญเจ้า ผู้เป็นผัวว่ามายื้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ทั้งนั้นก็เอาผูก
ผูกแขน
มาหอดแล้วให้ท่าดอกคุ้มคุ้ม
ให้ให้อ้อนผูกก็ได้นะ
หวานจุ่มเจียเม่นดอกทัดเขาทัดดอกเขาควรตากเกษาตั้งไร
ง่ายง่ายง่ายไปง่าย
เทียมทำไมวันนี้ควรสมศรีสองเจ้ากายมาอยู่เต่าในทิ้งเมื่อนี้วันนี้ขวัญแข็งมาอยู่แทงลีลา ขวัญขามาอยู่ขาลีลายเข้าสู่ค่ายไสยานำคนมาหันหาวแหนแหนแห่เท้าบาคันในวันบ้านสมซื่นแห่เท้าขึ้นหานางเปลี่ยนหัวหางพุทธนาคเหล่าเหตุลาพีหลวงในดวงธรรมเขาไว้ที่นางให้สมควรบ่ละบนแทนแจงแบ่งคู่มานำลูกแก้วพ่อให้ทบเต็มแล้วให้เป็นคู่เทียมสองให้เจ้ามาผลกองเป็นลูกคือพ่อแม่ผูกไว้เป็นเฮียนสองบุญเลี้ยงลูกหลานเดินหน้าเคียงกันบัดนี้ไฟจักเสริมบักในเขามาเทียมไร ละไม่เนี่ยผิวบางสมนาง ผู้ทา เห็นว่าว่าผืนแปลงให้เจ้ามาเที่ยแฝงเฮียแข้งถึงเขาห้อยขอบเขานั่นอิงเชลค่าให้เจ้ามีบทตาหญิงสั้นยาหน่อยคอยช่วงใส่ข้อแสนของตำแหน่งให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมามิงอันคำขันหน้าคำสมดวงอาฤทธิเดชกามีสาสัมตำลากาไว้อินทันไทยถวายพรเป็นคำสอนสั่งโลกโตขันแก้วหับผ้าขวนคือดังสวรรค์มาตั้งแต่เมียงสีเท่าแบงขันสอนดอกไม้ซ้อนแสงเป่าไฟจะเตือนขวัญจอพร้อมคำทั้งสองว่ามายืน
มาเด้อขวัญเอ้ย
ตะเวนลำลาบาแดงตาวันแดงรับว่าไม่ขวัญนั่งไทยมาให้ยาตา แม่เจ้าแอมสมผาท้องหา มีตั้งผากาสา ลายซ่อนเสียรัศมีแก้วเฮียปักแก้วไม้แดงขวนความแท่งให้เจ้ามาเทียมคู่ขวนเจ้าอยู่ฝากฟ้าแดนไก่ไก่มาสามมือนี้ วันนี้ให้เจ้ามาตัดเกศเตาทัดดอกหัวละพันให้เจ้ามาพระจันทร์แม่เจ้าแสงแหว ให้เจ้ามาทัดดอกไม้ทองเกศสวยรวย ว่ายาวก็จงใส่ซองฝูงพี่น้องบ้านใต้คอยหา นั่งที่ดาบ้านเหนือคอยเบิ่งคนสาวเจ้าบนพวงสู่พาย นางเอ้ยให้เจ้ามาสบายง่ายผ้าขวนแจงใหม่ นานนั่นเพิ่นสิป้อนเอาไข่ขวนเจ้าทั้งสองโอ้ยลืมเอาไข่ให้เจ้า ตามทำนองโบราณบอกไว้หมอบอกไว้ว่ามื้อนี้วันนี้ข่อยจะเอาสงสีเฮียงหมอนก้อนเสียให้เจ้าได้สืบเสีย บอกว่า สืบเสียพ่อแม่แทนเฮียนถึงปีเดือนคนห้วยห้องคำวันเจ็ดคำแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีลวันสิบสี่สิบห้าคำไม่ยินดีตักบาตรญาติเดียวตั้งศีลควรตาหามาอยู่ตาเยี่ยม ขวนแก้มและขวนข้างขวนเอ้ยว่าขวนพร้อมพำมาหนังล้อมอ้อมว่าขวาน ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย วันนี้ แม่วันนี้มือนี้เป็นมือเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวเพราะว่ามือนี้วันนี้ไปท่านใดแท่นเฮียนเพราะว่ามือนี้วันนี้นอนหลับได้เงินหมื่นเพราะว่ามือวันนี้นอนตื่นได้เงินแสนเพราะว่ามือนี้วันนี้แขนเท้าชายแขนนาง เพราะว่ามือนี้วันนี้เขาแขนสร้างล้นคือเพราะว่ามือนี้วันนี้สามมือให้ได้แก้วเงินคุณมาหาเจ้า ห้ามือให้เพิ่นได้เสียผ้า มาหาเจ้าเด้อให้แขนเท้าไก่แขนนางสุขสบายความคำให้อ่อนน้อมเชยชมเจ้าเป็นเคยให้เจ้าทำใจกวงยากว่างสัพพสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้ว่าโซ ไล่หมาให้ว่าเส ไล่คุ้ยให้ว่าฮือฮือเจ้าอย่าดื้อเตะเที่ยวซุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตรยาก็โคตรสัพพสิ่งอันใด ให้มีใจต่อนางแก่นไทยเจ้านั้นเป็นลูกไผ่ให้เจ้าฮักเลยก่อน ไปทางหลังก่อน มือขวาก่อน
ป้อนก็ได้
ไอ้
เอาแต่ไข่บอก
มือซ้ายป้อนไข่นางหยิบเอาเขาแน่กับไข่แน่ในหยิบใส่กัน
ว่าว่าจังไดก็แม่บาดนี้เฮ็ดจังไดก็
มือขวาป้อนไข่เท้ามือซ้ายป้อนไข่นางค่ะ
เขาทั้งหลังหันลาโลด
เออ
ก่อนทั้งหลังเลยบ่
เออเขาไปในมือ
อัน อัน
เขาไปทั่ว
ไปหาแก้วน้ำมาไว้แน่เพื่อแค้น
อย่าทำไงเลย
เป็นห่วง
เอาน้ำให้แน่ล่ะ แย่
มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่น้องบ่ว่า
เจ้าเยาเอาหัวงัวขวนขวาเซิงโซเจ้าผู้ผู้นักปราชญ์ฟังธรรม
บอกไม่เดียวกันแล้ว
มันเดียว
เป็นเรียนนำจะเที่ยวเรียนยามคำ
น้อยเออ น้อยเดียว
เฮียนหลังคำนั่นเป็นเฮียน
เนี่ย
ว่าเก่าบ่
อา ใส่ซาสูงรังไงกระทอดไทย
โอ้ยก็ยังเฒ่านะข้าวบักใหญ่ตาสวด
หาน้ำมาให้หลานนั่นที่ไหลแดง
เอาเอา
เออเตรียมน้ำมาไว้เด้
วันก้อนอยู่บ่ล่ะ
ป้อนแล้วค่ะกินแล้วค่ะค่ะค่ะ
ว่าว่า
แน่
กินแล้วค่ะกินแล้ว
ทั้งขวาทั้งซ้ายล่ะค่ะ
ว่าโอ้
ค่ะค่ะเพิ่นกินแล้วนะ
ไปเอาขวดน้ำให้หลานนั่นที่เดียวซื่น
โอ้ ว่าสอง
เอาขวดน้ำมาเพื่อเขาเขียนนั่น
โอ้เพิ่นป้อนคนละเทื่อ
มันแล้วแล้วเฮ็ดจังได
บ่เป็นหยัง
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้เพิ่นต้องเฮ็ดจังซี่นะสลับอันนี้แล้วล่ะ
ยามคำเฮียนหลังต่ำนั่นเป็นเฮียนอาใส่ซาสูงหลังใหญ่
เฮ็ดแล้วล่ะ เฮ็ดคือเพิ่นว่าล่ะล่ะค่ะเพิ่นว่าแล้ว
กะทอดใส่ควันลงหลังกลมเป็นเฮียน
เฮ็ดคือแล้วล่ะ
ใส่ละน้ำมาให้หลานมา
พอ เออกลมขั้นคอหลังสูงเป็นเฮียนลงเฮียนฟ้าหลังหน้ากวงดังใส่แขนนางลายวงหมูหน้าแป้นพื้นหาพุ่งกระเบียงหินขอมีหอเย็นหลังสูงก็มองมาแข่งหิงอาสนัยให้ในเฮียนห้องน้ำบ่อแก้ว
สร้างไหม ยา
เทเลย
ขอให้แล้วแก่ลูกทั้งสอง
เทเทเทให้ที่ละ
ให้เจ้ามาขุนกองขุนทานยาให้ให้จะได้อยากน้ำยินยิงแค่ราคากินศีลให้เราทรงเย็นอา
กะเทตัวเนาะ ผัว
ฟ้าเป็น
แม่กับลูกเว้ากัน
แก เหมือนสาวเจ้าหนกวงสู่พายท่าน
ผัวข่อยกับผัวเจ้ามันก็คือกัน
เข้าทั้งนี้
ก็ได้ลูกชายให้
ต้องอยู่ข้างหลังเขา
ประเสริฐ
ทั้งนี้
ให้ลูกแก้วเกิดมาห่วมยับ
เออขั้นเขาขั้นขั้นทั้งนั้นก็ต้องกอดจังซี่
เอาเขาทั้งหมด
เออขั้นจะเข้าทั้งนี้เออ
เออ
เออ
เออ มือขวายังสิอยู่กลาง
อ้าวเป็นบาดนี้ละอ้าวเอ
เอ
อ
อการถ่ายรูป
พูดบาดการได้ค่ะ คักละบาด
ถ้าแล้วล่ะ
คักแล้ว
กินน้ำมัน
คักแล้วบาดจะตาเหลือก
หลายแก้วเอามาแก้วเดียวก็ไม่ใช่
เอา
เอาแก้วคนละอัน
นั่นแหละ
กินน้ำกันโลดนะ
เอากัน
เจ้าผู้นักปราชญ์ฟังธรรมเป็นเฮียนหลังจะเที่ยวเรียนย้ำคำเฮียนหลังคำเป็นเฮียนอา
มา
อยู่รถก็ได้เด้อขี่รถมา
ใส่ข้าสูงหลังใหญ่กระทอดใส่ควันลงหลังกลมเป็นเฮียนพอขุนขั้นคอหลังสูงเป็นเฮียนลงเฮียนฟ้าหลังหน้ากวงตั้งใส่แขนนางไล่วงกวงหัวมาแป้นพื้นหาพุ่งกระเบียงยิงขอมีหอเย็นหลังสูงก็มองมาแข่งหิงอาสนัยให้ในเฮียนห้องน้ำบ่อแก้วคอยแล้วแก่ลูกทั้งสองให้ธรรมะขุนกองขุนท่าน ยาให้ให้จะได้หยาดน้ำยิ่งยิ่งชนะข้ากินซีนให้โลกทรงเฮียนอากินปลาให้โลกทรงเฮียนยาเพิ่นเศร้าเจ้าบุญกวงผู้พายขั้นจะได้ลูกไส้ให้ได้ผู้ประเสริฐให้ได้ลูกแก้วเกิดมาห่วมในซ้อนฟังคำสอนไปนะพ่อแม่ใจแปรกวงพี่น้องวงศาตาเบียงซ้ายยาแลแลดูซ้ายตาเบียงขวายาแลแลดูสู้ถึงยามแรงให้เจ้าแต่งผ้าเขาถึงยามเศร้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายอย่าได้นอนหลับหลายตื่นสายพิธีเจ้ามีผัวให้เจ้ากินใจเก่าเราให้หน่อยใหญ่ไผ่เด้อนางเราให้ใหญ่ให้เจ้าใหญ่คุณมือมงคุณของนางแก่นแก้วหมอเก้าแล้วซ้ำเติมถวายพรเป็นคำสอนพระอินทร์สังโลกเจ้ามีโชคแล้วก็คอยเพียรเอาว่ามายื้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย ขวัญผัวให้มาเสยสมเมียนี่นำถึงยามคำให้เจ้าเขาบนนกหัวเฮียนหมอนให้เจ้าฮักให้เจ้าหอ ให้เจ้าตั้งใจต่อตั้งแต่ความดีความสุขมีเพียงข้อบ่หน่อยแรงคำคอยให้เจ้าอยู่สวัสดีก็ข้าเดินเอาสาธุพ่อกัน
สาธุ
มันนี่โลก โอตั้งที่คือกระดังหนาวก่อน เย็นนี้ไหลออกมาจากปากท่านข้าทุกท่านไหลออกมาจากปากจากเรื่องตัวน้อยตัวโลกยะถาผู้ร่างเนี่ยคือเขาข้างมั่งที่ที่กระดังหนาวเย็นนี้ไหลออกมาจากปากท่านข้าทุกวันไหลออกมาจากปากไม่แก่เป็นของเขาแล้วหลวงพระโพธิตัวตนที่ถือสมองจาก ข้างที่ที่กระดังหนาวพอที่ใต้ไหลออกมาไหลไม่แรงก็มาเรียกพ่อแม่เขาแก่เราเลี้ยงตายที่เลี้ยงข้าสีข้าสาและคอยคาจงมาเลี้ยงตั้งมาเลี้ยงวัวควายบ่อยยกเสือหาบ่อยขาดจนมาสังสารลั่นยังเป็นดีที่ทำ
อัดได้ก็ที่เขานี่บอกคือหมอ
เอออัดได้อัด
จังอัด
จังอัด
อัดรถ
นี่มันสิสิเพิ่นสิสิ
บอกว่ามันเป็นน้ำบอก
พุทธังธรรมังสังฆังนามาในเบื้องหน้าธรรมดาพญาแสนประท่านพ่อมาจะเมืองกว่าวางให้คนใจเป็นก่อนจะตั้งคำปรารถนาผู้จะคิดแต่คนคิด ยาการนำวัดกันนะก็ให้ผู้จะคิดใส่คนฟังผมฟังไว้ก็ให้ผู้จะคิดใส่คนเป็นพยานบ่เสียงก็ให้ผู้คิดใส่คน ควรเห็นล่างห้อยหายผู้คิดใส่นอกเข้านอกผู้ผูกนอกหัวก็หายผู้ใส่คิดใส่คนเห็น งูอยู่ในบ้านเป็นร่างก็หายสัพพโลภาระงับสัพพเสนงับพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ สถาโสถีพระวันตุเอ้ขึ้นใส่หมวก
ไม่ไงแล้วอยากเปียกไม่ไงแล้วอยากเปียก ไม่ไงแล้วอยาก
เอากับต้มต้มหาไอ้เนี่ย อ้อยอ้อยช่วยตี เอาไปให้เอาเทไว้เจ้า ปล่อยไปผูกแขนให้
แม่แขนให้ลูก
เอาเนี่ย
แขนให้เอาออกมือออกให้ลูกถือเอามาแขนเอามือ เออนบมือข้างเดียวจังนบข้างเดียวเพิ่นผูกแขนให้จังนบ เออผู้เฒ่าเพิ่นผูกแขนให้นบข้างนึง เก่งไว้ดีๆเด้อศาสตร์มันสิมางุ้มหัวเด้
พ่อใหญ่ภาพไปเป็นแบบที่เจ้าของขอพ่อนะเจ้าของทำที่ไหนจะมาไปนี้สักสักคุณประเสริฐที่แจ้งที่แจ้งแล้วที่สวัสดิ์มาสู่กับที่จะพ่อในของท่าน ละอายุตัวของมีแห้งวันละเป้าคือของของอะไรที่จะมาลดแต่ว่า ร่าง ความรักความแข่งกันแข่งกันเด้อลูกว่า พ่อตีตีก็ตายาตา คนละมา
โอ้เลยพอเอ้ย
เอ อ
อยู่ไปอยู่มาอยากจะเปลี่ยนชื่อให้กันเลย
อ่า พูดกัน
แต่เก่ามันเปลี่ยนชื่อโลดเด้เออ
ก็ที่เป็นไปทั่วแล้วผู้เฒ่าผู้หนุ่ม
นะ